สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเจ้าลัทธิทั้งหกในสมัยพุทธกาลต่อในตอนที่สองให้ผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะครับ โดยตอนที่สองนี้ผมจะเล่าถึงการโต้ตอบของเจ้าลัทธิทั้งหกกับพระพุทธเจ้า โดยการโต้ตอบนี้จะมีทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ เจ้าลัทธิทั้งหกในสมัยพุทธกาลไม่ได้เป็นเพียงฉากทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้า โดดเด่นและได้รับการอธิบายอย่างลึกซึ้ง ผ่านการโต้ตอบและการเปรียบเทียบ และมีการกล่าวถึงในสามัญญพลสูตร ผ่านมุมมองของพระเจ้าอชาตศัตรู ซึ่งสามัญญพลสูตรนี้เป็นพระสูตรที่สำคัญ ที่กล่าวถึงเจ้าลัทธิทั้งหกโดยตรง และเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญ เกี่ยวกับคำสอนของเจ้าลัทธิทั้งหก ในพระสูตรนี้พระเจ้าอชาตศัตรูเวเทหิบุตร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ ทรงปรารภในคืนวันเพ็ญว่า ควรจะเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดดี เพื่อให้จิตใจเลื่อมใส โดยอมาตย์แต่ละคนได้กราบทูลเสนอชื่อเจ้าลัทธิทั้งหกทีละท่านได้แก่ ปูรณกัสสปะ มักขลิโคสาละ อชิตเกสกัมพละ ปกุธกัจจายนะ สัญชัยเวลัฏฐบุตร และนิครนถ์นาฏบุตร อมาตย์ได้บรรยายถึงเจ้าลัทธิเหล่านี้ ว่าเป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ เป็นเจ้าลัทธิ ชนส่วนมากยกย่องว่าดี เป็นคนเก่าแก่บวชมานาน มีอายุล่วงกาล ผ่านวัยมาโดยลำดับแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูทรงนิ่งอยู่ เมื่ออมาตย์เสนอชื่อเจ้าลัทธิเหล่านั้น แต่เมื่อหมอชีวกะโกมารภัจเสนอชื่อพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงพอพระทัย และเสด็จเข้าไปเฝ้า ในพระสูตรนี้พระเจ้าอชาตศัตรูยังทรงเล่าถึงคำตอบที่ได้รับจากเจ้าลัทธิทั้งหกนั้นแต่ละท่านเมื่อทรงถามถึงผลของการเป็นสมณะ การจัดลำดับการนำเสนอเช่นนี้ ไม่ใช่แค่การบันทึกทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นกลวิธีทางวรรณกรรมที่ชาญฉลาดในพระไตรปิฎก ในพรหมชาลสูตรกล่าวถึงทิฏฐิ หกสิบสอง ประการ ซึ่งครอบคลุมแนวทางความคิดทางปรัชญาที่หลากหลายในสมัยพุทธกาล แม้พระสูตรนี้จะไม่ได้ระบุเจ้าลัทธิทั้งหกโดยตรง แต่แนวคิดหลักของเขา เช่น สัสสตวาทะ คือความเชื่อว่าเที่ยง อุเฉทวาทะ คือความเชื่อว่าขาดสูญ อเหตุกวาทะ คือความเชื่อว่าไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย อริยกวาทะ คือความเชื่อว่าการกระทำไม่มีผล ล้วนถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของทิฏฐิ หกสิบสอง นี้ การที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถจัดระบบและจำแนกความเห็นผิดต่างๆที่มีอยู่ในสมัยนั้นได้อย่างละเอียด แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในกระแสความคิดทางปัญญาของคนในสมัยนั้น ในสามัญญผลสูตร พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเล่าถึงคำสอนของปูรณกัสสปะ ที่ปฏิเสธผลของกรรม พระพุทธเจ้าทรงโต้ตอบด้วยการแสดงธรรมเกี่ยวกับผลของสมณภาวะที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ต่อชีวิตจริง ซึ่งแตกต่างจากคำสอนของปูรณกัสสปะที่ปฏิเสธผลของกรรม การโต้ตอบนี้ตอกย้ำความสำคัญของจริยธรรม และการกระทำที่มีเจตนาในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นรากฐานของการพัฒนาตนเองและการหลุดพ้น และในส่วนของแนวคิดของมักขลิโคสาละนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงโต้ตอบในหลายโอกาส เช่นการสนทนากับสัจจกนิครนถ์เรื่องการอบรมกายและจิต สัจจกนิครนถ์เข้าใจการอบรมกายแบบทรมานตนเอง ตามแนวคิดของมักขลิโคสาละ แต่ไม่เข้าใจการอบรมจิต พระพุทธเจ้าจึงทรงชี้แจง นอกจากนี้ในมิลินทปัญหา ซึ่งเป็นคัมภีร์ชั้นอรรถกถายังมีการโต้ตอบ ที่พระเจ้ามิลินท์ไม่เชื่อคำกล่าวของมักขลิโคสาละ เรื่องการเกิดใหม่โดยมีอวัยวะด้วนเหมือนเดิม การโต้ตอบของพระพุทธเจ้าที่เน้นความสำคัญของการอบรมและการกระทำ แสดงให้เห็นถึงการปฏิเสธแนวคิดชะตากรรมนิยม และยืนยันว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้ด้วยความเพียร การปฏิเสธการทรมานตนเอง และการเน้นพัฒนาจิตใจ สะท้อนถึงมัชฌิมปฏิปทา คือทางสายกลางของพระพุทธศาสนา ซึ่งแตกต่างจากความสุดโต่งของบางลัทธิ ส่วนคำสอนของอชิตเกสกัมพละ จะเป็นคำสอนเรื่องการขาดสูญและวัตถุนิยม ถูกโต้ตอบโดยพระพุทธเจ้าผ่านการแสดงธรรม เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด และผลของกรรมที่ส่งผลมาข้ามภพข้ามชาติ แม้เรื่องนี้จะไม่มีการโต้ตอบโดยตรง ในลักษณะการสนทนาอย่างละเอียด แต่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาในเรื่องปฏิจจสมุปบาทและอนัตตา เป็นการปฏิเสธแนวคิดนี้โดยปริยาย การโต้ตอบนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและโลกตามหลักอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน แต่ก็ไม่ใช่การขาดสูญไปทั้งหมดเมื่อตาย ต่อมาเป็นคำสอนของปกุธกัจจายนะ ซึ่งลัทธินี้จะเน้นเรื่องธาตุเจ็ดที่เที่ยงแท้ และถูกโต้ตอบโดยหลักอนิจจัง คือความไม่เที่ยง และปฏิจจสมุปบาท คือการเกิดขึ้นแห่งเหตุแห่งปัจจัย ในพระพุทธศาสนา การโต้ตอบนี้เน้นย้ำว่าความเข้าใจในความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เป็นกุญแจสำคัญในการหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ต่อมาเป็นลัทธิของสัญชัยเวลัฏฐบุตร สำหรับลัทธินี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงโต้ตอบกับสัญชัยเวลัฏฐบุตรโดยตรง ในลักษณะการสนทนา แต่การที่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ซึ่งเป็นศิษย์เอกของสัญชัยเวลัฏฐบุตร ได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และบรรลุโสดาบัน แล้วนำบริวารจำนวนมากมาบวชในพระพุทธศาสนา ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าของพุทธธรรม สัญชัยเวลัฏฐบุตรเองก็ไม่ยอมมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้า โดยกล่าวว่า คนฉลาดฉลาดจักไปสู่สำนักของพระสมณโคดม ส่วนคนโง่จงมาที่สำนักของเรา การที่ศิษย์ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดจากสำนักอื่น หันมานับถือพระพุทธเจ้า แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนและเหตุผลของพุทธธรรม ที่สามารถตอบคำถามที่ลัทธิอื่นไม่สามารถตอบได้ เหตุการณ์นี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความน่าเชื่อถือและพลังในการดึงดูดของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในหมู่ผู้แสวงหาปัญญาอย่างแท้จริง คำกล่าวของสัญชัยเวลัฏฐบุตรเอง แม้ฟังดูจะเป็นการประชดประชัน แต่ก็สะท้อนถึงการยอมรับโดยนัยว่าพระพุทธเจ้าทรงดึงดูดผู้มีปัญญา และลัทธิสุดท้ายครับ ลัทธิของนิครนถ์นาฏบุตร ในสีหเสนาบดีสูตร สีหเสนาบดีซึ่งเป็นสาวกของนิครนถ์นาฏบุตร ได้ยินคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าจึงคิดจะไปเฝ้า แต่ถูกนิครนถ์นาฏบุตรคัดค้านถึงสามครั้ง โดยกล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้กล่าวการไม่ธรรม คืออกิริยวาทะ เมื่อสีหะไปเฝ้าและทูลถาม พระพุทธเจ้าทรงอธิบายว่า การไม่ทำของพระองค์ คือการไม่ทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต และสิ่งที่เป็นบาปอกุศล ส่วนการทำคือการทำกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต สีหเสนาบดีเมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วก็เกิดความเลื่อมใส และแสดงตนเป็นอุบาสก เหตุการณ์นี้ยังรวมถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้สีหเสนาบดี ยังคงให้บิณฑบาตแก่นิครนถ์ ซึ่งแสดงถึงเมตตาธรรม และความไม่ถือตัวของพระองค์ด้วยครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของอภัยราชกุมารสูตร โดยในพระสูตรนี้นิครนถ์นาฏบุตรได้แนะนำให้อภัยราชกุมาร ผู้เป็นบุตรของพระเจ้าพิมพิสาร ทูลถามปัญหากับพระพุทธเจ้า เพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ตนเอง และในอุปาลิวาทสูตร พระพุทธเจ้าทรงถามทีฆตะปัสสีนิครนถ์ เกี่ยวกับคำสอนเรื่องกรรมของนิครนถ์นาฏบุตร ซึ่งนิครนถ์นาฏบุตรบัญญัติว่า ทันทะการไม่ทำเป็นอาจิณไม่ใช่กรรม หลังจากการเสียชีวิตของนิครนถ์นาฏบุตรที่นครปาวา สาวกของท่านเกิดความแตกแยกและทะเลาะวิวาทกัน ทำให้คฤหัสถ์ผู้เลื่อมใสรู้สึกเบื่อหน่าย พระสารีบุตรได้เล่าเรื่องนี้และกล่าวว่า ธรรมวินัยที่นิครนถ์นาฏบุตรกล่าวไว้ไม่ดี ไม่นำผู้ปฏิบัติให้ออกจากทุกข์ แตกต่างจากธรรมของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าทรงสามารถรักษาความเป็นเอกภาพของหมู่แห่งภิกษุได้ แม้จะมีการโต้ตอบทางความคิดที่รุนแรง แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพระธรรมวินัย ซึ่งแตกต่างจากสำนักอื่น ที่พึ่งพาตัวของศาสดามากเกินไป การแตกแยกของนิครนถ์หลังจากการเสียชีวิตของศาสดานั้น เน้นย้ำถึงความสำคัญของหลักธรรมที่มั่นคงและเป็นสากล ในสมัยพุทธกาลนั้นเป็นยุคแห่งความตื่นตัวทางปัญญาในอินเดียโบราณ ซึ่งมีสำนักคิดและสำนักปรัชญามากมายหลายแขนงเกิดขึ้น และเกิดการแข่งขันแสวงหาคำตอบต่อคำถามพื้นฐานของชีวิต เจ้าลัทธิทั้งหกนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของลัทธิทั้งปวงที่มีอยู่ในขณะนั้น การอุบัติขึ้นของพระพุทธศาสนาและนำเสนอแนวทางที่แตกต่างและสมดุล โดยเน้นหลักเจตนาเป็นแกนหลักของกรรม หลักอนัตตาที่อยู่ระหว่างความเที่ยง และความดับสูญ และมัชฌิมปฏิปทาอันเป็นหนทางสายกลาง สู่การหลุดพ้น การโต้ตอบและปฏิสัมพันธ์ระหว่างพระพุทธเจ้ากับเจ้าลัทธิเหล่านี้ ปรากฏอยู่ในพระสูตรต่างๆ โดยเฉพาะในสามัญญพลสูตร และพรหมชาลสูตร ได้ช่วยตอกย้ำความชัดเจนและความลึกซึ้ง ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องเจ้าลัทธิทั้งหกในตอนที่สอง ซึ่งตอนนี้ก็จะกล่าวถึงการโต้ตอบของพระพุทธเจ้ากับเจ้าลัทธิทั้งหก ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม โดยโดยตรงนั้นก็จะเป็นการสนทนา และโดยอ้อมก็คือการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า เพื่อโต้ตอบหลักธรรมของลัทธิอื่นครับ ครับท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ